ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สามเจ็ดสอง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง มีการจัดขบวนการการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวฉันทนาเสือเขียวบุญเทียม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาสำหรับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปรัชญา เสริมสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ พัฒนาคน พัฒนางาน อัตลักษณ์ รักการอ่าน พัฒนาอาชีพ มีความรู้ คู่คุณธรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง ขอนำเสนอข้อมูลประกอบการคัดกรอง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านบุคลากร ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านผู้บริหาร นางสาวฉันทนาเสือเขียวบุญเทียม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง เป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดี เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน จนเป็นแบบอย่างผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้เรียนในการครองคน ครองตน และครองงาน สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการประสานงานกับภาคีเครือข่ายได้เป็นอย่างดี เข้าร่วมกิจกรรมภายในชุมชนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมรูปแบบบูรณาการ และส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร ให้พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการเรียนการสอน มอบหมายงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถและความถนัดของแต่ละบุคคล ตลอดทั้งการเปิดโอกาสให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้ครูและบุคลากรทุกคนสามารถถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงได้ พร้อมทั้งสามารถจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม สามารถพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและผู้รับบริการ จัดการศึกษาต่อเนื่องตามโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สามารถใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อีกทั้งยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เพื่อนครูในสถานศึกษา มีครูแกนนำที่สามารถขยายผลถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้เรียนและประชาชนในพื้นที่เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาร่วมพัฒนาและเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ด้านผู้เรียน ผู้เรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง มีความรู้ความเข้าใจและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถไปปฏิบัติในการเรียนและใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตั้งแต่การเรียน การสอน และการเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกภาคเรียน มีความสามารถในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเห็นผล เห็นคุณค่า และเกิดศรัทธาในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน การพัฒนาสถานศึกษาและชุมชน ให้ดำเนินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง จนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงได้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน เช่น มีองค์ความรู้ความเข้าใจ พึ่งพาตัวเองได้ มีเหตุ มีผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีวินัยในการใช้จ่าย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นตัวอย่างที่ดีด้านความพอเพียง ได้ร่วมสนับสนุน ส่งเสริม การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการร่วมประชุมชี้แจงและมอบนโยบาย การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ โดยการส่งเสริมให้บุคลากร ผู้เรียนและผู้รับบริการ ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ ให้ความอนุเคราะห์แหล่งเรียนรู้ ให้เกิดทักษะและประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถให้คำแนะนำในเรื่องแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นวิทยากร เป็นปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการและประชาชนทั่วไปได้ ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง สามารถจัดกิจกรรมส่งเสริมความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสมกับสภาพบริบทของชุมชน องค์ประกอบที่สอง ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง มีอาคารสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาสวนกวาง ห้องศาสตร์พระราชา ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต่างๆในพื้นที่ กลุ่มอาชีพ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย มีการจัดหาสื่อที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาให้บริการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนและประชาชนมาใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ให้เกิดความคุ้มค่า ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และหรือกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง มีฐานการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้คู่ศาสตร์พระราชา สอง ฐานการเรียนรู้ด้านอาชีพ สกล Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ เช่น การทอเสื่อกก ไก่ย่างเขาสวนกวาง กล้วยทอดสมุนไพร การจักสานไม้ไผ่ การทำผ้าคลุมตะกร้า เป็นต้น สาม ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ สี่ ฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพร ห้า ฐานการเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน มีวิทยากรถ่ายทอดความรู้ มีแผนการเรียน และการประเมินผลการเรียนรู้ประจำฐาน มีสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สาม ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ด้านความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง ได้จัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ในการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ การเป็นวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมและให้สนับสนุนความร่วมมือกับองค์กรทางภาครัฐและภาคเอกชน และในเครือข่ายชุมชนเพื่อการขับเคลื่อน น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดอบรมให้ความรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงให้กับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหรือหน่วยงานภายนอก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง ได้ร่วมวางแผนและดำเนินการขับเคลื่อน ในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงกับภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และหน่วยงานองค์กรอื่นๆ โดยการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จนเกิดองค์ความรู้ที่เป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจน สามารถเผยแพร่และเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาและหน่วยงานอื่นได้ สร้างความก้าวหน้าสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนให้ชุมชนและหน่วยงานองค์กรอื่น ๆ ให้การยอมรับ
จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี